Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is.
ดูครับดู เอาสวัสดีครับเพื่อนพี่ๆเนาะนะครับ เข้ามารับชมเนาะนะครับกับงานขุดสระเนาะของพี่กิตนะครับนี่ เดี๋ยวจะเข้าไปนั่งในรถเนาะนะครับนี่ เข้ามุมเลยครับพี่น้องลงชั้นสองแล้วนะครับสิบล้อมาเมื่อกี้วิ่งไม่ได้พี่น้องลื่นนะครับกลับก่อน ฝนก็จะมาอีกนะครับนี่ โอ้ขุดสวยจริง นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งด้านในเนาะพาชมเดี๋ยวถามพี่กิตวิธีการขุดยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆเนาะนะครับเดี๋ยวกำลังยืนชมนะครับนี่ มามุมนี้แล้วสวยครับสวยแต่งแล้วนะครับเนี่ยแต่งเป็นแนวเลย สุดๆครับ เดี๋ยวพาชมนะครับกับ SANY SY สองศูนย์ห้า C นะครับกับอาจารย์กิตเนาะ กับหจกสมศักดิ์ Excavator เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมเนาะนะครับนี่ ถือว่าสวยครับสวยๆได้เจอกันอีกแล้วครับสระ
เบิร์มลงไปไง
ครับ
แต่ว่าคุยกันได้ไง
อ่าครับพี่
ถ้าเราก็เสริมเบิร์มขึ้นน่ะให้เหลือระดับตัวน้อยเท่าเดิม ก็จบ ใช่ไหม
อ่า
แต่นี่เราก็นั้นความคงทนด้วยไง ถ้าไปเสริมมันจะ อ่อน ก็เป็นดินไอ้นี่ ต้องไปเอาหินมันลงก่อน ไม่วิ่งได้ พอติดสักเที่ยวแล้วเรียบร้อย เละ
อันนี้เข้ามุมเหรอพี่
ต้องทำให้เสร็จไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วก็แสดงว่าเสร็จนี่ก็พี่กิตก็ยืนยืนยืนข้างนี้ป่ะเนี่ยแต่มาฝั่งนี้
ไม่ได้จริงดินเราขึ้นรถได้เลยนะ
ครับ
ถ้าว่าติด ลงได้ แต่เราจะทำกัน เล่นๆไปก่อน
อ๋อเข้าใจแล้ว ก็คือทำตรงนี้ปุ๊บค่อยมารีด slope เหมือนเหมือนฝั่งนู้นนะครับไปกินเหมือนเมื่อวานเนี่ยอ๋อ เนี่ยผมอยากรู้ตอนนี้ตอนเข้ามุมเนี่ยทำไมเข้ามุมเป็นฉากถึงสวยอ่ะเวลาเข้ากันอ่ะ อ๋อมีสูตรของมันอยู่ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์เนาะฝนจะตกค่อยยำลงไป สวยเลยภาพเนี่ย ลงยืนถ่ายข้างบนแบบลงมาเนี่ย ไอ้ไอ้ขุดขุดแบบนี้ครับพี่กิตกับขุดที่ว่าเราแต่งบ่อด้านบนนะกับด้านล่างอะไรมันง่ายกว่ากันพี่
ไอ้ คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกัน
มันก็ต่าง
โอ้
ไม่เท่าเลย
ผมเลยถามว่ามันเพราะอยู่
แต่ว่าไอ้คือที่ได้แต่งแบบนี้คือมันพื้นที่มันน้อย
ครับ
ถ้าพื้นที่เยอะๆบ่อลูกใหญ่ๆ ดึงบนง่ายกว่าใช่ไหม แต่นี่มันบังคับไงที่
อ่า
แต่ตามความเร็วอ่ะไอ้นี่เร็วกว่า
แบบนี้เร็วกว่า
น่าจะยังตักขึ้นรถได้เลยอ่ะก็ลงลงได้
โอ้ ก็แสดงว่าเขาขุดกันลึกๆมันก็มีแบบนี้มันก็ลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยมันก็สวยลงไปเรื่อยนะ
ลงไปเรื่อย มันมันก็เป็น เบิร์มไปลงไปเรื่อยถ้าว่าเอาอีกชั้นนึงก็เริ่มเป็นเหมือนนี่แหละ
ครับ อ่า เริ่มแบบเดียวกันเป็นเบิร์มอีก
เอาขุดไอ้ดินชั้นนี้ให้หมด
ครับ ขุดสระผมชอบแบบนี้ครับพี่กิตที่ว่าเป็นรอยมุกกี้แบบนี้ ผมไม่ชอบไอ้แบบข้างนะ
อืม
ไม่สวย
ไม่ค่อยเสมอ มันดินแข็งๆได้ ดินไอ้ เหนียวยาก
นิดเดียวทำยากอะ
มันไม่ยากหรอกแต่ว่ามันไม่สวยไง
ครับ อ๋อ
เนี่ยต้องส่งต่อ เนี่ยพอเอาดินขึ้นไปกองก็ทีนี้สิบล้อวิ่งไม่ได้อีก
อ๋อ
ดินมันดินมันเละ
ครับ ลื่นเฉยเนาะ โอ้โหมันลื่นเลยแบบนี้
เลื่อนเป็นดินเนี่ย
ครับ
ว่ารถติดแล้วเราไปทิ้ง
ยิ่งยิ่งเจอฝนไอ้ลิ้นๆนิดเดียวนี่ยิ่งลื่นหนัก
อืม
โอ้ ผมก็ใจเขาไปกินแล้วก็ได้ ไอ้ที่ทำไว้ไว้หมดเอาไว้ตอนสุดท้ายไปแต่งแต่งแต่งสุดท้ายเพื่อนได้ไหมพี่นั่นนะ ด้านบนเนี่ยฝั่งเนี้ย
ไอ้นู่นเราไม่ ถ้าว่ารถเข้าไม่ได้ก็ต้องแต่งเลย
อ๋อ
แต่งก่อน
ครับ
ถ้ารถเข้าได้ก็ ไม่มีปัญหา ก็แต่งทีหลังก็ได้
มันจะลำบากตรงที่ว่าไอ้กองดินเนี่ยมาแบบเนี้ย
เนี่ยเลยนะ
ครับ
ลำบากอะ
ลำบากว่ากองดินขึ้น
แล้วรถวิ่งไม่ได้เอามันเละ บางเกิดพังไม่ต้องลงไปเอาเลย
ยืนยืนยืนก็ไม่เหมือนเพื่อนเขาเลยไปกิน โอ้
มันได้แนวไง
ครับ โอ้ ผมเองเขายืนยืนยืนไอ้ข้างไงที่ว่าปูขี่ลงมาปูลงมาแล้วโอ้
ไอ้ที่มันได้แนวได้ฉากหมด
ครับ ถ้ายืนแนวนี้อะพี่
เออ ถ้าว่าแนวไม่ตรงก็ฉากไม่ได้
ครับ
ไม่ว่าเสียนมาจากไหน
ต้องแนวให้ตรงก่อน
ถึงจะได้ฉาก ส่วนมากจะปอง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 ทั้งนั้น
อ่า
ทำอะไรทำที่ง่ายๆทำไม่ต้องปั๊มตัว เสียเวลา
เสร็จเนี่ยว่าสวยเลยครับพี่ แสดงแต่ว่าเจ้าของเนี่ยไม่มาดูเลยเนาะ
ไปเกาะมุย
แสดงว่าผมผมเข้าใจที่ว่าแถวแถวจันทร์แถวที่เขาขุดที่แบบนั้นแดงๆใช่ไหมไปเก็ต
อ่าเป็นลูกรังดินเหนียวเป็นลูกรัง
อ่ามันสวยเลยนะมัน ยิ่งลึกยิ่งสวยไปเรื่อยนะ
มันเป็นดินเขาไง
ครับดินแดงนะ
อันนี้มันเป็นดินนาดิน
แล้วมันมีหินในก้อนเล็กๆอ่ะ
อ่ามันจะแข็งกว่า
อ๋อ
ไม่ค่อยพังเลยลงสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นลงไปแล้ว
ครับ แต่นี่ถ้าลึกลงไปอีกเละแล้วปะเนี่ย
ลงได้แต่ต้องใช้พื้นที่เยอะ
ครับ
ลงกี่ชั้นก็ได้ จนกว่าจะถึงดิน นู่นน่ะดินอ่อนนู่น
ดินแกะ อ่า
ดินไอ้ จนกว่าจะขุดดินเป็นดินเหลวอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นดินเหลวอยู่ชั้นล่างเนี่ย
เออ เป็นสูตรเหมือนไปเก็ตไว้มันมาเป็นแนวเลยปะเนี่ยปวดปวดปวดมาเนี่ย
เสียเวลากลับไปแต่งหน่อยนึง
ครับ
กลับไปก็จากลงจากลง ปัญหาที่กองดินไม่มี ดินตรงเคมีอะไร
ดินดำๆมันดินอะไรครับพี่เกตนะ
เหมือนกับดินทะเล ดินใน ป่าชายเลน
ครับ
มันเพราะทะเลมันอย่างเงี้ยเมื่อก่อน สมัยไม่รู้กี่พันปี
อืม
เป็นดินไม่รู้กี่ชั้นได้อันนี้เป็นดินทราย เต็มที่
โอ้เข้าใจพวกงานหลวงแล้วโอ้ยขุดดินดินออกนี่ดินมหาศาลจริงอ่ะ ที่ว่าคิวยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทเขานะยี่สิบบาทนะโอ้ ขนาดขุดแค่นี้กองยังไม่กองยังใหญ่เลยพี่เกต
ดินเหนียวด้วยถ้าเป็นดินนู้นมันก็ไม่เท่าไหร่เป็นดินทรายมันดูใช้เยอะ
ครับ ครับ
นี่มันดินเป็นก้อนเป็นก้อนตั้งวาง
อ่า
แข็ง ดินทราย
<laughs> โอ้ พอจับไปจับมา คืนวิชาหมดได้หมดกลับมาเหมือนเดิมแล้วกับพี่กิตเนาะ
ให้งานออกมาดูสบายตาอย่างนี้
ฮะ
ทำงานให้งานออกมาดูสบายตา
สบายไหมพอปัญหาคือลูกลูกค้าเนี่ย
นั่นแหละลูกค้ามันสบายตามันก็
ลูกลูกค้านี่แหละเออพอเจ้าอื่นจะไม่เอาละบัดเนี่ย นั่นแหละปัญหา <laughs> พอเข้าใจได้ที่ว่าลูกค้าก็ยอมรอเลย ต่อให้เจ้าอื่นเขาก็ไม่ขุดอ่ะ รอเหมือนเดิมอ่ะ อืม ยังสวยเลยวันนี้ โอ้ยพื้นที่หนึ่งร้อย กองขึ้นกองขึ้นดินยิ่งเยอะขึ้นไปเรื่อยบัดเนี่ย
ไม่มีที่กองนะ เราทำอะไร
เห็นวิ่งออกมาเมื่อกี้วิ่งออกไปพอดีครับรถ อ๋อ
อย่างเมื่อกี้
ที่ผมสงสัยเวลาขุดเนี่ยพื้นที่มันไม่เสมอนะครับพี่กิตเหมือนพี่กิตขุดเนี่ยแล้วขุดไปมันมันเท่ากันหมดอะบัดเนี่ยให้มันทำให้มันเท่ากันตรงนั้นสูงตรงนี้ต่ำนะ
มา ต้องต้องไล่ระดับ
นั่นแหละที่ผมสงสัยอ่ะ
ถ้าว่า ถ้าว่าห่างกันเยอะต้องไล่ไล่ระดับต้องมี ระดับ
เหมือนฝั่งนี้มันต่ำกว่าใช่ไหมครับพี่กิต ฝั่งนี้อ่ะ
ต้องยึดระดับอะไรไว้ให้ได้ให้ได้สักอย่าง
อ๋อ
ปืนก็ได้นี่อะไรปืน จะดึงนั่น จริงเขาจะมีอนุให้ไอ้ระดับส่วนมากจะเล็งระดับเล็งกล้องปักหลักไว้
อ๋อยิงกล้องนะ
อาจจะง่ายกว่าเราไม่ต้องเอาเที่ยวหา
ครับ อันอันอันนี้หมายถึงเราหาเองครับพี่กิต
หาเอง
คนขับไปหาเอง
ไล่ระดับมาเรื่อยๆ
ครับ อืม
เหมือนเจ้าของที่เราไปถามเอาระดับไหน
อ่า
เขาก็ยึดตั้งแต่ทำ นั่นเลย ทำที่เจ้าของที่บอกกันเลย
อ่า
ก็ไล่ระดับที่เจ้าของที่บอกมาก็
อ๋อ
จะสูงจะต่ำก็ไล่เอา
ครับ ที่ไอเราขุดอยู่เนี่ยก็คือการเข้ามุมไปในตัวนะครับพี่กิต เข้ามุมได้ใช่ไหมเนี่ยพี่
มามุม
อ๋อ
นั่นมุมเสร็จนะ
ครับ
เออยังไม่
เหลือแต่ง
แต่งแต่งอย่างเดียว
นี่ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วแรก ปัญหาดินเยอะนี่ เยอะจริงดินเนี่ย อ่า ขุดออกมายังไม่ถึงห้าเมตรดินเต็มหมดเลย
ห้าร้อยกว่าคิว ไอ้ห้าพันกว่าคิวห้าร้อยกว่า
ไอ้พันพันคิวยังไม่เยอะเลย อ๋อ เอา นะครับนี่คลิปนี้เนาะนะครับนี่ มามาชมเนาะมานั่งรถ ในมุมในมุมเข้ามุมนะครับกับพี่กิตสองคนนะครับนี่เราคอยชมคลิปต่อไปครับนะครับฝากไปด้วยสวัสดีครับ